โอ้มีเป็นด้ามสีให้พร้อมก็มีนะคุณผู้ชม ว้าว เฮ้ย นี่เท่อะ นี่ลายอะไรเนี่ยกระทิงเหรอ ว้าว ดูดิ ปืนแม่งสวยขึ้นมาเลยอะ มีปืนอะไรอีกไหม นี่ก็เท่นะ วันนี้มาทำตามคำขอนะครับ จะมาสอนลง mod เปลี่ยนสีโลหะนะครับ จริงๆก็ขอมาสักพักแล้วแหละ แต่เพิ่งจะมีเวลาทำให้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า ไหนๆแล้วก็จะลงเปลี่ยนสีโลหะแล้วก็เลยแถมเปลี่ยนลวดลายปืนไปด้วยนะฮะ นี่เปลี่ยนตัว grip ปืน อ่าอยากลงมานานแล้วจริงๆอะไอเนี้ย มันใช้ควบคู่กันทั้งหมดสี่ mod นะครับ ก็คือโลหะ เปลี่ยนลวดลาย แล้วก็ หนึ่งแปดเก้าเก้า แล้วก็ Gun Effect นะครับสี่ mod นี้ใช้ควบคู่กันเลยนะ Gun Effect ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ปืนที่ใช้ควบคู่กับ หนึ่งแปดเก้าเก้า ส่วนลวดลายก็ใช้ควบคู่กันเหมือนกันนะฮะ แล้วก็อีกคำขอหนึ่งก็คือ ดี แอล ซี อี เอ็ม นะครับ ผมเห็นคนทำลงเยอะมากก็เลยคิดว่าแนะนำให้ไปดูช่องเหล่านั้นดีกว่านะครับ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่สามารถลงได้ก็คือ เอ เอส ไอ Loader อ่ะ ผมมีปัญหากับมัน ผมลงแล้วมันไม่ติด ไม่รู้ทำไม ผมลงแล้วนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนไม่ลงอ่ะคอมผมไม่รองรับเหรอหรืออะไรวะไม่เข้าใจ งงมากเลย ก็เป็นว่าต้องขออภัยจริงๆนะที่ผมไม่สามารถสอน ดี แอล ซี อี เอ็ม ได้นะฮะ เพราะมันใช้ เอ เอส ไอ Loader นะครับ ผมมีปัญหากับมันอยู่ ผมไม่รู้มันข้องใจอะไรกับผม มา แนะนำเรียบร้อย ต่อมาเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันที่จะโหลดนะครับ Gun Metal Rework ผมโหลดเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ Firearm Cosmetic หนึ่งแปดเก้าเก้า นะครับ ผมโหลดเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ หนึ่งแปดเก้าเก้า Firearm ก็โหลดเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ Online Content นะครับ ก็โหลดเป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ Gun Effect โหลดที่ Gun Effect หนึ่งแปดเก้าเก้า Firearm Only นะครับ Script Hook โหลดตรงนี้ Ready Mod Loader เวอร์ชันล่าสุดครับ ถ้าใครไม่ได้ก็ลดเวอร์ชันลงมานะครับ อย่าต่ำกว่า เจ็ด แค่นั้นพอ ต่อมาเข้าสู่ขั้นตอนการลงเลยนะครับ เอามาเรียงเรียบร้อย เข้าไปที่ Steam ครับ แล้วเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะฮะ กดที่จัดการ เปิดหาเลย ใครอยู่ในไหนก็จัดการเอาเลย ผมจะสอนลงเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับ โอเค แอล เอ็ม แอล นะครับ แอล เอ็ม แอล จะใช้แค่ สอง ไฟล์สุดท้ายนะครับ ก็คือ mod loader นะครับ คลิกเข้ามาครับ คลุมทั้งหมดยกเว้นไฟล์ที่ สอง แล้วลากลงมานะครับ แบบนี้ ผมลงมาแล้วก็จะสคริปต์ครับ กดกลับมา Mod Manager นะครับ จะไว้หน้า Desktop หรือหน้าตัวเกมแบบผมก็ได้นะครับ แค่นี้เลย แล้วก็ปิดได้ ไม่เร็วนะฮะ <laughs> มันผมลงแบบนี้บ่อยทุกคลิป มันก็เลยแบบชินแล้วมันก็เลยไว ต่อมาครับ Script Hook คลิกเข้ามาครับ เข้าไปที่ไฟล์ bin ครับ เลือก Script Hook กับ Dinput แปด มานะครับ แค่สองไฟล์นี้นะ ลากลงไปหน้าตัวเกมเลย แบบนี้นะ ผมลงมาแล้วก็จะสคริปต์เหมือนเดิมครับ Gun Metal นะครับ สีของเหล็ก ลากทั้งไฟล์ลงไปที่ แอล เอ็ม แอล นะครับ แบบนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อย ปิด ค้างไว้ที่หน้า แอล เอ็ม แอล เลยนะครับ เพราะที่เหลือจะลงที่ แอล เอ็ม แอล หมดเลย หนึ่งแปดเก้าเก้า Firearm นะครับ คลิกเข้ามาครับ คลุม สอง ไฟล์นี้ครับ แล้วลากเข้ามาที่หน้าตัว แอล เอ็ม แอล เลยนะครับ ผมลงไว้แล้วนะครับ ก็จะสคริปต์ มีแค่นี้ครับ หนึ่งแปดเก้าเก้า Firearm ปิดไปเลย ต่อไป Firearm Cosmetic หนึ่งแปดเก้าเก้า ครับ คลิกเข้ามา อันนี้จะเป็น Texture นะครับ เพราะฉะนั้นคลิกเข้าไปที่ Wix Cosman นะครับ แล้วก็จะลากลงมาหน้าไฟล์นี้นะ ปาบให้ อ่า ก็จะมี Texture ขึ้นมานะครับ หน้านี้เลย กดปิดไปเลย มีแค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Firearm Cosmetic หนึ่งแปดเก้าเก้า ผมต้องพูดย้ำนิดนึง เพราะมันใช้คำคล้ายๆกัน หนึ่งแปดเก้าเก้า เนี่ย ต่อมาครับ Gun Effects หนึ่งแปดเก้าเก้า จะค้างอยู่ที่หน้านี้อยู่นะ คลิกเข้ามาครับ Wix Horseman มันจะขึ้นเป็น วี เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ มันย่อมาจากอะไรวะ Vortex Effect เหรอ <laughs> โอเค นี่แบบนี้ ลากเข้ามาไว้แบบนี้นะครับ อ่า ผมมีอยู่แล้วเพราะผมเคยลงไว้แล้วตั้งแต่สอนลง เอ อาร์ สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีแค่นี้แหละ Gun Effects ปิดไปเลย ต่อมา Online Content อันนี้จะกดกลับไปที่หน้า แอล เอ็ม แอล นะครับ คลิกเข้ามา Online Content คลิกเข้ามา คลุมทั้งสองไฟล์ครับ แล้วลากลงมาหน้า แอล เอ็ม แอล เลย เรียบร้อยนะ สองไฟล์นี้มาละ ลบไปเลย เสร็จ กดกลับมาครับไปที่ Mod Manager กัน Mod Manager ยู ไอ ครับ หรือ ยู แอล ไม่รู้ ยู ไอ แหละ คลิกเข้ามาที่ฟันเฟืองก่อนนะครับ อันนี้ก็กดกลับมาครับ กดที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ แล้วก็กด Copy ตำแหน่ง Location หน้าตัวเกมแล้วที่มันมีอ่าแอปพลิเคชันตรงนี้นะ แล้วก็มาวางตรงนี้ ปาบให้ แล้วก็กด Search รอยครับ Save ต่อมาหน้าที่ตารางตรงนี้นะ คลิกเข้ามาตรงตารางตรงนี้ แล้วก็มาติ๊กให้หมดครับ ติ๊กเนี่ย ติ๊ก ติ๊ก ลงอะไรไปก็ติ๊กเข้าไป ติ๊กเข้าไปติ๊กเข้าไป ติ๊กให้หมด จะใช้อะไรติ๊กให้หมดครับ อันไหนไม่ใช้ก็ปิดไป แค่นั้นแหละครับ แล้วก็กด save โอเค ตามทันนะฮะ ไม่เร็วเนาะ โอเค ถ้าเร็วก็กรอกลับไปนะ ต้องขออภัยจริง มันมันทำบ่อยจนชินแล้วอ่ะ มันก็เลยแบบอาจจะดูไวมั้ง แต่ผมก็พยายามช้าที่สุดแล้วนะ แล้วก็กดเข้าเกมเลย มาแล้วครับเฮีย ไหนขอดูหน่อยสิครับ ว่าผมปรับแต่งอะไรได้บ้าง เออ ปืนมันเป็นปืน mod หมดเลยนี่หว่า ถ้าเป็นปืนปกติที่ชอบก็ไม่มีเลยอะ <laughs> งั้นเอาปืนปกติแล้วกัน ไหนดูสิ
Touch with some engraving.
วัสดุ โอ้ มีสีชมพูมาให้ด้วยเหรอ อ๋อ สีมันจะดูสดขึ้นนะครับ อันนี้คือสีเก่า อันนี้คือสีใหม่ หลังจากลงนะครับ นี่ อันนี้สีเก่า อันนี้สีใหม่ โอเค ไหนมาดูในตัวเกม โอ้ ใช่ มันดูแบบ
The more bounty posters that go up, the more people flock to my shop.
เนี่ยสีดำก็ ดูดำขึ้น เลยอะ แบบดำสวย เลยอะ
Plenty of reason for that in Valentine.
อุ้ย โอ้ย ดำสวยเลยอะ เออว่ะ ไหนดูสลักลาย มีลายอะไรให้บ้าง อ่า สีทองอ่ะ โอ้ ดูเต็มตามาก ดูละเอียดขึ้นปะวะ ไม่แน่ใจ ตัวสลักลายซิที่เราลงมา มีอะไรบ้าง อือฮึ เอาสลักลายนี้ สลักลายนะครับ แล้วกดที่ E โอ้ งูหางกระดิ่งอินทรีอุ้ย มีลายเพียบเลย <laughs> ลายอะไรดีอ่ะ อันนี้แล้วกัน เข้าดี ต่อมา โอ้ มีเป็นด้ามสีให้พร้อมก็มีนะคุณผู้ชม ว้าว เฮ้ย นี่เท่อะ นี่ลายอะไรเนี่ย กระทิงเหรอ
I'd be out of business.
ไอ้นก นี่ก็แจ่ม
It's yours now.
นี่ก็แจ่ม ว้าว ดูดิ ปืนแม่งสวยขึ้นมาเลยอ่ะ มีปืนอะไรอีกไหม นี่ก็เท่นะ
Fancy.
โอ้โหมันเข้ากันมากอ่ะ ดูผู้ชมม้าขาวกับ ไรเฟิลสีขาว สวยมากอ่ะ โอ้โห โอเคครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการสอนลงสี mod ลวดลายแล้วก็ตัวด้ามจับนะครับ บอกตรงๆชอบมากนะ โอ้มาขอให้สอนลงแบบนี้ถูกใจเลยนะ พอได้ลอง โหลดลงมาเล่นแล้วก็ ให้มันดูมันเท่อะคุณผู้ชมดูดิ โอ้ เล่นไปแบบ อย่างชอบอ่ะ ถูกใจเลย <laughs> เหมือนเดิมครับก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และกด subscribe อีกเช่นเคยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อยากให้สอนลงอะไรหรือมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ผมจะตอบอ้อแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งเปลี่ยนลิงก์ Discord ใหม่ ผมเพิ่งรู้ว่าลิงก์ Discord มันปรับได้นะครับ มันมีหมดอายุด้วย ที่ผ่านมาผมตั้ง เจ็ด วันมาตลอดเลย ถึงว่าทำไมคุณผู้ชมบอกลิงก์เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ตอนนี้ผมปรับละ เป็นแบบไม่มีวันหมดอายุละ คือลิงก์นี้กดเข้าได้เลยไม่ต้องกลัวนะ มีอะไรถามได้เลยครับ ผมจะมาตอบประมาณสี่ห้าทุ่มนี่แหละ จะมาตอบนะ โอเค ไม่มีอะไรครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
Entertainment.